ตำบักหอยโบกครับพี่น้อง โอ้ น้ำนี่ล่ะ สวัสดีครับ อีพ่ออีแม่ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสุขุสุคนครับผม บ่าวเหี่ยนเมียนพาเข้าครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้ตำหอยพี่น้อง เป็นหอยทะเล หอยโบก หอยโบกหรือหอยอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นนะ แต่ว่าบ่าวเหี่ยนว่ามันหอยคางนะ บ่าวเหี่ยนเอิ้นแต่หอยคางพี่น้อง <laughs> เนี่ย หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้โล ประมาณโลกว่า เกือบ 2 โลพี่น้องซื้อมา <coughs> มา มาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหี่ยนแหน่เด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชม บ่ว่าสิเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเนาะครับผม มา แซ่บๆ นำบ่าวเหี่ยนครับผม มา ตำบักหอยพี่น้อง นะ นะ ปั้นพระงายบายพระสวยให้ปู่ให้ย่าก่อนพี่น้อง จ้ำน้ำแล้วก็ใส่บักหอยให้เพิ่น บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ นะ เด้อ ปู่ย่าตายายกินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ มา ปั้นข้าวฮองท้องก่อนพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มื้อเช้า <laughs> มื้อแรก มื้อแรกของมื้อพี่น้อง เพราะว่าก็จัดเผ็ดๆเลย ย้านมันแสบท้อง นัวคักพี่น้อง พี่จุกบอกนะ หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง เนื้อหวานดีพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ ใส่มือนำ ใส่บ่วงนำ ผักกับผักแกล้มก็มีผักกาดห่อพี่น้อง ผักหนอก <coughs> แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง ผักกาดแก้วพี่น้อง นะ แซ่บๆนำกันครับผม ตำใส่บักหุ่งยุบหนึ่ง <laughs> หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง เนื้อหวานครับ น้ำตำก็นัวครับพี่น้อง เอ็นหอยหวานดีพี่น้อง ตักใส่จั่งซี้เลย หน่วยใหญ่พี่น้อง แมงหยังวะ น้ำตำนัวครับพี่น้อง ซุมข้างล่างแกะไว้แล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่พี่น้อง โอ้ สามหน่วยเลย เอ้า ซ้อนสามเลย จะไว้บ่ถืกทาง <laughs> ถนัดขวาไปไว้ซ้ายพี่น้อง หวานครับพี่น้อง เนื้อจะคล้ายๆหอยแมลงภู่พี่น้อง แต่ว่าหอยแมลงภู่เนื้อจะออกรสหวาน แต่หอยอันนี้จะออกหวานกับเค็มผสมกันพี่น้อง นี่ตัวของเขาพี่น้อง <coughs> สมัยตะกี้บ่าวเหี่ยนเคยไปงมอยู่พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีหมู่ไป <laughs> อันนี้จะเป็นหอยทะเลเด้อพี่น้อง ตะกี้เคยไปงม แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปแล้วพี่น้อง เพราะมันบ่ค่อยได้ติดตาม เพราะว่ามันต้องติดตามน้ำขึ้นน้ำลงประจำพี่น้อง จั่งสิไปงมได้ ว้า แซ่บคักพี่น้อง เผ็ดส่วงวะเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว เพราะว่าโทรศัพท์บ่าวเหี่ยนเมมมันเต็มไวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปบ่าวเหี่ยนก็ฝากนำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหี่ยนแหน่เด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม